เช่าสักวันหนึ่งบ้านลม ทุกคนมาสไลเดอร์กันใครปวดเข่าปวดกระดูกไม่ต้องกังวลเลย แค่มีเวลเฟกไว้ติดกระเป๋าโรงงานเล่นกิจกรรมโซนนู้นจะเป็นโซนทำงานแบบจริงจังฝ่ายผลิตจริงจังแต่พอเป็นในโซนออฟฟิศก็จะเป็นออฟฟิศกระหย่อมหนึ่งแล้วก็โซนเล่นเนี่ยโซนเล่นหมดเลย ฝึกซ้อมตีลังกาด้วยนะ
เป็นสวนสนุกเลยไหมคะ
โอ้จริง ๆ ก็อยากอ่ะอย่าท้าอย่า ท้า โอ้จริงนะเช่าสักวันหนึ่งบ้านลม วันนั้นทุกคนวางมือจากจอโทรศัพท์มาสไลเดอร์กันรับรองสนุกแน่ ถ้าสไลเดอร์มาแล้วปวดเข่าใช่ไหมนี่ ไม่ต้องกลัวปวดเข่าไง เพราะเรามีเวลเฟกเพราะว่ามันช่วยให้เส้นเอ็นยืดหยุ่น เราก็จะ move ขึ้นบันไดได้ดี 390 บาทเท่านั้นนะคะ dosage ครบมีงานวิจัยรองรับ ตื่นมากิน 1 เม็ดตอนเช้า สารสกัดจากธรรมชาติทานได้ต่อเนื่องได้ยาวๆเลย เคยเล่นอันนี้ปะตีตี เนี่ยตี อย่างเงี้ยอย่าให้หมดเสียงโอเคคิดก็สนุกแล้ว เดี๋ยวรอออฟฟิศเสร็จนะ โดนพี่โน้ตเล่นแน่